นายประภากร วทานยกุล ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสถาปัตยกรรม นายประภากร วทานยกุล สำเร็จการศึกษาสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยคาทอลิก แห่งสหรัฐอเมริกา รัฐวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทในเครือ 49 กรรมการผู้จัดการบริษัทสถาปนิก 49 นายกสภาสถาปนิก ประธานอนุกรรมการพิจารณาผลงาน ผู้ขอรับใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมของสภาสถาปนิก และกรรมการอำนวยการประจำ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผลงานซึ่งแสดงถึงความสำเร็จยอดเยี่ยมในวิชาชีพ นายประภากร วทานยกุล เป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นในสาขาวิชาชีพสถาปัตยกรรม จนเป็นที่ยอมรับในระดับชาติ และระดับนานาชาติ เป็นสถาปนิกผู้สร้างสรรค์ และมีความรักในอาชีพสถาปนิก โดยมีแนวคิดว่า งานสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์ จะต้องเป็นการออกแบบร่วมกันของงานทุกศาสตร์ โดยไม่แตกต่างด้วยขนาดหรือประเภทของงาน เป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นในงานออกแบบที่ได้ทำในทุกโครงการ และมีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้ไปสู่ผู้ที่จะก้าวเข้ามาในเส้นทางของการเป็นช่าง เป็นสถาปนิก มีผลงานการออกแบบทางสถาปัตยกรรมอย่างหลากหลายเกือบ 200 โครงการ อีกทั้งได้รับรางวัลสถาปนิกดีเด่นด้านวิชาชีพ ในวาระครบรอบ 75 ปี สมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปีพุทธศักราช 2552 และในปีพุทธศักราช 2563 ได้รับรางวัลเกียรติยศ และยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประเภทประยุกต์ศิลป์ ด้านสถาปัตยกรรมร่วมสมัย ซึ่งสื่อความหมาย ความเป็นปราชญ์ในความรู้ความสามารถของศิลปินที่ได้อุตสาหะอุทิศตนสร้างสรรค์ผลงานโดดเด่นในด้านศิลปะไว้มากมาย จนเป็นมรดกอันล้ำค่าทางวัฒนธรรมของชาติ ถือว่าเป็นศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะอันทรงคุณค่าและแสดงศักดิ์ศรีของชาติ จึงนับเป็นทรัพยากรบุคคลสำคัญทางด้านศิลปะที่ได้สืบสานงานศิลปะของชาติให้เชื่อมโยงจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน นายประภากร วทานยกุล ได้ทำหน้าที่กรรมการอำนวยการประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และร่วมเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการปรับปรุงหลักสูตรของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ โดยได้ให้ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพื่อให้หลักสูตรมีความทันสมัย ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และตอบรับต่อความต้องการของวงการวิชาชีพ รวมทั้งการส่งเสริมและสนับสนุนให้คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นศูนย์กลางการสอบใบประกอบวิชาชีพ ระดับภูมิภาคอีกด้วย สภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงมีมติให้ได้รับพระราชทานปริญญา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสถาปัตยกรรม เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป